สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมUNINE นะครับผม
I'm the leader of the pack.
ชิวๆวันเนี้ย <coughs> จะเจอตึงหรือเปล่าโอ้ยท็อป333เย็ดเคทะเบียนสวยนะฮะเฮ้ไอสัตว์ไม่ใช่ทะเบียนนี่หว่า โอ้ยไอสัตว์ มันคู่กันตรงไหนวะสไนกับปืน M590 เนี่ย ทะลึ่งนะเราอ่ะ ไอ้ควาย ตายไปดิ easy ง่ายเกินไปทุกคนมันง่ายเกินไปว่ะไอหมอนเนี่ย ไอหมอนั่นมันเป็นใครนี่ ไอหมอนี่ มันง่ายเกินไปหรือเปล่าทุกคนใช่ไหมล่ะ วันนี้กะว่าจะเจอตึงๆนี่เหี้ย อ่ะเล็งพี่เหรอจ๊ะ เอาไอสัตว์ ขึ้นเครื่องบินเหรอจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้กูน่าจะยิงแม่งแล้วไอ้ตัดไม่รอจังหวะเหรอไอ้เหี้ย ผมพลาดไปนิดเดียวเองทุกคนให้อภัยกันได้เปล่าเว้ย จริงๆอ่ะผมไม่อยากจะโม้นะว่าผมแค่ต่อให้ พูดตรงๆเลยกูแค่ต่อเท่านั้นแหละ ดูสองควงผมสิ ซ้ายหรือขวาออกมาครับน้อง นี่สัตว์ไม่ยิงกูฮึบ ฮึบ เฮ้ยชัวดีสิ ง่ายเกินไปเปล่าน้องง่ายเกินไปเปล่า ผมว่ามันจะง่ายเกินไปแล้วนะ ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ ง่ายก็ไม่ไหวนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ กูจะจับไอ้พอเพื่อน เย่ไอ้เหี้ยทำเป็นแอร์ไอ้สัตว์ผมแค่ต่อให้ผมแค่อ่อนให้ผมไม่อยากเอาจริงเมื่อกี้ เมื่อกี้แม่งแบบมีคนยิงเน็ตผมเว้ยทุกคน ผมเลยค้างผมเลยกดไอบอลจริงๆอะผมกดปืนแล้วแต่แม่งแบบยิงเน็ตผมไงมันเลยไปกดไอบอลอะครับ ผมขอเอาอาร์คเล่นยิงละกันนะทุกคนมันง่ายเกินไปไอ้หมอเนี่ย อะไรครับเนี่ย เจ็บนะเจ็บนะ ปึ๊บ ไปเสียงตีนตรงเนี้ย มันไปไหนวะ โผล่มาสิครับ เจอละ จ๊ะเอ๋ ไม่ยิงผมก่อนนะ <laughs> ผมแค่อ่อนให้ครับทุกคน ผมก็ไม่อยากจะชิงให้แม่งกดไลค์กูด้วยโอเค ง่ายมากนะไอ้ตัวเนี้ย อ่ะตึงๆอ่ะขอตึงๆหน่อยดิ ได้ปะ ฮัลโหลมอสขอตึงๆได้ไหมมอส เจ็บนะเจ็บนะ ขอตึงๆได้ไหมหัวแตก easy easy มากนะครับผมไอ้ตัวเนี้ยมันง่ายเกินไปแล้วผมคิดว่านะ ขอจบเกมด้วย AK ละกัน Desert คน บันสอดสักหน่อย ดูซิว่ามันจะโหดหรือเปล่าวะเหี้ยมึงจะไหวกูเปล่าวะถามจริง นะมีการปาระเบิดด้วยมีการโชว์ skill เทพด้วย ตายไปดิไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงอัดตัวกูแล้วกูจะยอมแพ้เหรอวะสวนไปเม็ดเดียวร่วงไอ้สัตว์ไปคุยกับล่ามะม่วงเย็ดเค เยอะเยอะ
That's right, I'm the game champ. <laughs> Old news.
เกมนี้ damage น้อยว่ะทุกคนไม่ถึงพันไม่ถึง2,000เลย ใช่ไหม ถ้าให้พี่เลือกก่อนพี่ก็จะเลือกสองพวงเลยครับทุกคน เป็นไงเก็บ step skill ของพี่เทพๆทั้งนั้นโอ้ตัวนี้แม่งตึงว่ะ โอ้แม่งรีบยิงว่ะไอ้สัตว์ปาดก้อยเหรอวะ ปาดสก้อยเหรอ สก้อย ผมรีบยิงจัดมึงไม่ได้ตึงหรอกสัตว์มึงแค่กด2เม็ด ดูเดี๋ยวพี่จะกด2เม็ดให้พวกแม่งดูว่ามันกดผิดคนละ ตายไปดิไอ้สัตว์มึงยังไม่ได้ซักปืนด้วยซ้ำอ่ะครับ เอ้ยรู้เรื่อง ปืนมันยังไม่ได้ซักมาเลยมึงจะไหวกูหรือ ปืนไหนโอ้ยกูเบื่อ M590 เนี่ย ผมโคตรเบื่อเลยทุกคนแบนมันได้ไหม เดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นเดสัวไอสิตั้งใจเล่นก่อนนะ กูเบื่ออย่างนี้แหละไม่ยิงไม่โดนก็กูก็จะตาย ไม่ตายมันไม่ตายทุกคนยิงไป8 นัดแล้วแม่งเข้า8 นัดไม่ตายเฉย ผมว่าแม่งโปรแน่ไอ้เหี้ยใช่ไหมล่ะทุกคนแบนมันด้วย เสียจังหวะหมดหรอ นัดเดียวล่วง <laughs> โคตรใกล้ยังยิงไม่โดนเหรอแต่ละคนไอ้เหี้ยแม่งโคตรกากขนาดไหนทุกคนช่วยคิดช่วยดูดิแต่ผมไม่กากนะครับ โดบยาไปนิดหน่อยนะครับ มาดูสิ ปืนมูมีจักกันหน่อยปืนเนี้ย หัวแตกวันสอดไปเลยดิไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงทะลึ่งกับพี่เหรอครับ น้องคิดว่าน้องเล่นกับใครอยู่ครับตอนนี้ฝีมือเราอยู่คนละชั้นเลยกันเลยนะครับผม ใช่ไหมล่ะก็เรานั้นเป็นคนละสั้น อู้ไม่โดนเลย หิวยาแป๊บ วิ่งมาละ กระโดดหลบเป็นไง แม่งกดตัวกูยับเลยลูกไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโคตรไม่มีอะไรอ่ะ แต่อ่ะผมไม่รู้ละโคตรไม่มีเหี้ยอะไรเลยแม่งกดตัวกูยับเลย โคตรไม่มีศีลธรรมเลยมาได้ไงครับ อ้างไปเรื่อยกู แต่มันก็ใช่อ่ะครับที่แม่งแบบไม่กดตัวไม่กดหัวเลยไม่กดตัวยับเลย ปล่อยต่อให้ไม่อยากเล่นละเล่นกับคนแบบเนี้ยผมไม่อยากเล่นละ ผมแกล้งแพ้ไปนั่นแหละผมขี้เกียจเล่นละ มันไม่ได้เท่ครับอย่างเงี้ยเนาะมึงไม่ได้เท่สักหน่อยเลยมึงไม่ได้มึงโคตรกากไปมึงรู้ตัวไหม ตายไปดิเข้าหัวไปดิเป็นไงดูกูนี่ไอ้สัตว์ยิงเข้าหัวมึงกูแม่โอ้ เบิ่งก่อนละแม่ ไอ้สัตว์เบ้าอย่างวะ มึงดูกูเป็นตัวอย่างเรียดแม่ไอ้สัตว์ ระยะไกลหมดนะครับระยะประชิดเกาะปืนลูก มันน่าจะดันมาด้วยครับคิดว่านะ เฮ้ย เอารู้สึกว่าเอ้า โอ้ยรู้สึกว่าเกมค้างว่ะทุกคนผมต้องไปรีเกมแล้ว ไม่รู้สึกของแท้อะไรเนี่ย มันกลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ กูจะออกไปวัดแบบโง่ๆเลยอะมา ชิบหายแล้วสัตว์ โอ้ค้าง แล้วไงครับปลามาแล้วไงครับ อยู่ไหนวะ เข้าหัวนะเข้าหัวนะ ตายไปดิไอ้สัตว์ขนาดเกมค้างเนี่ยมึงยังไก่ขนาดนี้อ่ะไอ้ควายโง่ไอ้สัตว์ ด่าแม่งยับอ่ะด่าแม่งเลยไอ้เหี้ย เป็นไงล่ะ
That's right, I'm the game champ. <laughs> Oh.
ฮ่า easy easy หมด มีเกมเข้าเกมแป๊บหมด กูแม่งแหกปากตลอดเลยทุกคนผมต้องขอโทษเลยนะครับพอดีว่ามันได้ใจครับ ฝากความคิดถึงให้เธอ
I'm the leader of the pack.
มาป่าเดียวดายแต่ตอนนี้หัวใจของผมก็เดียวดายเหมือนกันครับ เจเล่ไอเจไอเจเล่ เลือกได้ใจกูจากน้องทรายเดี๋ยวเองมาเข้าแคนพี่แต่กูไม่มีแคนนะตอนเนี้ย หรือว่ามีวะกูชูแคนที่อะไรแกนสังกะสีเย็ดแม่สัตว์ อ้าวเจอแล้วสัตว์ ยิงเปิดที่อยู่ให้พี่เองนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ต่อให้ครับผมแม่งแกล้งแบบยืนโง่ๆให้อะครับมันยังยิงผมแม่ง 2-3 นัดถึงผมจะตาย เบื่อว่ะขนาดผมแบบแกล้งแบบยืนโง่ๆแม่งยิงโคตรนานยิง 4-5 นัดนู่นถึงผมถึงจะตายถ้าเป็นกูนี่แม่งกูยิงแม่งมัดเดียวแล้วสัว กูงงไอ้สัตว์วิ่งมาตายเลยเยอะแม่ไอ้สัตว์อะไร ครับนี่อ่ะ
That's right, I'm the game champ.
แต่ละวันกูเจออะไรครับนี่อ่ะ
Old news. I'm the leader of the pack. I'm the leader of the pack. I'm the leader of the
มันคงรู้ว่าใช่ผมอะครับเมื่อกี้ มันเลยกดออกมันกลัวผม AWM เองเลือกผิดละ เองจะมาดวล sniper กับพี่เหรอวะ เฮ้ย แค่อ่อนให้ครับน้องอย่าห้าวครับอย่าห้าวครับอย่าทำเป็นผิวกูแค่ไม่ตั้ง ice wall แค่นั้นเองอย่าทะลึ่งกับกู กูรู้แล้วว่ามันจะดันมาที่ไหนเดี๋ยวกูจะดักหน้ามันให้ดูนะ ทุกคนคอยดู โอ้ยไม่ออกไอสัตว์เอ้ย มาดิสัตว์โดน รู้เรื่องครับ นอนนิ่งเลยนะไอ้สัตว์น้องเองนอนนิ่งเชียว มาตะเกียบมันเล่นสไนไว้มันอยู่มุมเนี้ยผมต้องเล่นดีเสือละมันอยู่คนละมุมเลย มาดวลกันหน่อยสิว่าใครจะคม ว่าใครจะคมว่าใครนมจะโต กระโดดปาดหัว ตายไปดิครับดูเอาไว้ สเต็ปยิงยืนตั้ง ice wall ครับผมต้องให้มันมาฮิตแล้วล่ะทุกคนไม่ต้องจะเป็นต้องนั่งตั้ง ice wall หรอกมันก็ยิ้วได้เหมือนกัน ผมก็นั่งได้แต่ผมไม่อยากนั่งไงเนี่ยมันง่ายเกินไปผมแบบ ยืนตั้ง ice wall มันถึงจะเท่ครับทุกคน กูต้องมันมาต้อง พี่หล่อไหมทุกคน หล่อไหมสาวๆช่วยคอมเมนต์ ถึงกับกลัวถึงกับขี้ฮดตดเหม็นเลยหรอไหมแต่ สาวๆพี่หล่อไหมช่วย คอมเมนต์บอกพี่
That's right, I'm the game champ.
ที ดิ
Old news.
สัตว์กูจะลามกไปไหมผมจะบ้ากามไปบ้อน
I'm the leader of
ขออีกเกมแล้วกัน สี่เกมเกมที่สี่แล้วยี่แม่งกดออกตลอดมันคิดว่าผมโปรแน่นอนเลย ใช่ไหมทุกคน เฮ้ยสองควงมันเก่าไปว่ะ รีบซื้อดิครับเดี๋ยวไม่ทันปืนอะไรวะผมจำชื่อไม่ได้แล้วจะกดดูแม่ง หน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อยนั่งขี้เห็นพี่หรือเปล่า อ่ะ ไอ้สัตว์ โอ๊ยไอ้สัตว์เอ้ยขอโทษเพื่อนขอโทษน้องพี่ขอโทษด้วยน้อง กูกดตัวมึงว่า ไอ้สัตว์แม่งกดออกเลยเหี้ยแม่เหี้ย กูว่าวันนี้กูไม่ได้เล่นหรอก มีแต่คนกลัวพี่อะครับเพราะพี่มันตึงเกินเห็นป้าทุกคน
That's right, I'm the game champ. <laughs> Old news.
สละสละ จบคลิปเลยไหมทุกคน
I'm the leader of the pack.
โอเคนะครับผมขอจบคลิปเลยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย